เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับในที่สุดก็ได้บทสรุปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับศึกฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ครับโดยเฉพาะในสี่ทีมที่การันตีเข้ารอบรองชนะเลิศนะมาสรุปภาพรวมกันก่อนครับหลังล่าสุดเนี่ยผลในกลุ่ม B คลอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยเฉพาะเกมสำคัญก็คือการโคจรมาปะทะกันระหว่างนำดิน กับยะโฮดารุตซิมนำดินจากเวียดนามยะโฮจากมาเลเซีย กลายเป็นว่าเกมนี้ครับ คือเจ้าถิ่นนำดินต้องการแค่เสมอก็เป็นแชมป์กลุ่มขณะที่ยะโฮต้องชนะเท่านั้นนะ แล้วก็กลายว่า เวียดนามออกนำก่อนนะครับจากเหงียนวานวีนาทีสามสิบสามเกมทำท่าว่าจะจบด้วยชัยชนะของนำดินนะครับแต่สุดท้ายเนี่ย ยะโฮมาได้จุดโทษนะครับในช่วงท้ายเกมเลย แล้วก็เป็นแบ็กซันดาซินวาครับรับหน้าที่สังหารเข้าประตูไป จบเกมนะครับเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่งผลให้กลุ่ม B เนี่ยไม่ต้องรอผลคู่ตกค้างของทีมจากเขมรอย่างสวายเลียงกับทูแบงคอกแล้วนะครับ การันตีว่านำดินจบแชมป์กลุ่ม B ยะโฮดารุตาซิมครับจบเป็นรองแชมป์กลุ่ม B นะครับก็เลยทำให้ผลการประกบคู่ บุรีรัมย์จะ ต้องไปเจอ กับคู่ปรับอย่างยะโฮดารุตาซิมนะครับ บุรีรัมย์ในฐานะแชมป์กลุ่ม A จะเจอกับยะโฮดารุตาซิมในฐานะรองแชมป์กลุ่ม B โปรแกรมนัดแรกที่จะเจอกันก็คือในวันที่หกพฤษภาคมนะครับบุรีรัมย์ต้องไปเล่นบ้านยะโฮก่อน แล้วก็ในวันที่สิบสามพฤษภาคมบุรีรัมย์จะเปิดช้างอารีนาต้อนรับการมาเยือนของ ยอดทีมจากลีกมาเลเซียนะปีนี้บอกได้เลยว่าโหสโมสรจากไทยเหลือแค่สโมสรเดียวแล้วนะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยทั้ง บี จี และก็ทูแบงคอกไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับและในปีนี้รายการสโมสรชิงแชมป์อาเซียนก็มีสโมสรเดียวจากไทยด้วยนะที่ผ่านเข้าถึงรอบนี้ได้สำเร็จในฐานะรองแชมป์เก่าด้วยนะครับก็ต้องมาติดตามว่าบุรีรัมย์จะสู้กับยะโฮได้แบบสนุกสุดมันขนาดไหนใครจำกันได้คู่นี้เป็นคู่ปรับกันมาโดยตลอดโดยเฉพาะในรายการระดับสโมสรชิงแชมป์เอเชียนะครับอย่าง เอ เอฟ ซี Champions League Elite นี่ก็ปะทะกันนะครับบุรีรัมย์ผลงานดูดีกว่าด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูในย่านอาเซียนผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรส่วนอีกคู่ที่ต้องมาเจอกันนะครับก็คือนำดินครับแชมป์กลุ่ม B จะปะทะกับสลังงอครับสโมสรจากลีกมาเลเซียในฐานะรองแชมป์กลุ่ม A ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะทุกคู่เลยนะครับไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับเพราะว่า ครั้งนี้นี่ลีกมาเลไม่ธรรมดานะตีตั๋วเข้าถึงรอบรองชนะเลิศสโมสรฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนได้ถึงสองทีมกันเลยทีเดียวนะครับมาดูกันว่าปีนี้บุรีรัมย์จะสามารถป้องกันแชมป์ได้อีกหรือไม่คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับมาต่อกันที่เหตุการณ์สะเทือนเอเชียกันหน่อยครับกับการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก ที่ประเทศอินโดนีเซียครับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าต้องขอแสดงความยินดีกับทีมโต๊ะเล็กของอินโดนีเซียเลยครับที่สามารถการันตีการเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศรายการนี้ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับหลังเกมรอบรองชนะเลิศ ลงสนามเจอกับอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่ของเอเชียอย่างฟุตซอลญี่ปุ่นนะครับกลายเป็นว่ายุคสมัยนี้ต้องซีโรราบให้กับทาง ทีมชาติอินโดนีเซียนะครับฟุตซอลพัฒนายกระดับของจริงเจ้าของเหรียญทองซีเกมที่ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพครับแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ สู้กับญี่ปุ่นแบบเดือดๆนะครับจริงๆน่าจะเป็นผู้ชนะ ตั้งแต่การแข่งขันในช่วงเวลาปกตินำญี่ปุ่นจนถึงช่วงวินาทีสุดท้ายของเกมแต่มาเสียจุดโทษนะครับก่อนที่ญี่ปุ่นจะตีเสมอได้สำเร็จครับคุณผู้ชม จบสี่สิบนาทีเสมอสามประตูต่อสามต้องต่อเวลาพิเศษออกไปครับและกลายเป็นว่าด้วยความแข็งแกร่งของโต๊ะเล็กอินโดนีเซียรวมไปถึงกองเชียร์คนป่าที่ให้กำลังใจกันแบบเดือดๆครับ จบการต่อเวลาด้วยนาทีประวัติศาสตร์ครับอินโดโค่นญี่ปุ่นห้าประตูต่อสามครับมาได้เพิ่มในช่วงต่อเวลาพิเศษสองประตูนะครับการันตีครับอินโดทะลุผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับอิหร่านที่ก็สามารถปราบชนะอิรักในรอบรองชนะเลิศได้สำเร็จนะครับโดย ในนัดชิงชนะเลิศของการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับต้องจริงๆบอกได้เลยนะว่าอินโดเจออิหร่านไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะแต่พูดเลยว่าอินโดนี่สดจริงๆไทยเคยเข้าชิงเหมือนกันแต่ยังไม่เคยเป็นแชมป์คราวนี้มาดูหนึ่งชาติตัวแทนจากอาเซียนอย่างอินโดนีเซียหน่อยเจออิหร่านจะปรับได้หรือไม่คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ มาปิดท้ายกันที่ควันหลงกันหน่อยครับสีสันของฟุตบอล สโมสรชิงแชมป์อาเซียนนะครับหนึ่งทีมที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างแล้วก็หนักมากๆก็คือการตกรอบของสโมสร บี จี ปทุมทั้งทั้งที่ยิงออกสตาร์ทในฟุตบอลถ้วยรายการสโมสรชิงแชมป์อาเซียนได้อย่างยอดเยี่ยมนะโดยเฉพาะกระแสหนึ่งที่กำลังกลายเป็นที่พูดถึงเป็นวงกว้างก็คือการออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับกุนซืออย่างมาซาทาดะอิชิอิอดีตโค้ชทีมชาติไทยครับที่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับถูกปรามาสแบบขนาดใหญ่เพราะหลังจากที่มาทำทีมกระต่ายแก้วครับ จากที่มี ลุ้นแชมป์นะครับห้ารายการตอนนี้เนี่ยเหลือแค่รายการเดียวแล้วนะครับไทยลีกนี่ก็ยากแล้วตามบุรีรัมย์ลำบากมากนะครับขณะที่หนึ่งถ้วยที่เหลือก็คือเมืองไทยคัพนั่นเองกระแส ตั้งคำถามเกี่ยวกับอิชิอิว่าเก่งจริงหรือไม่นะครับกลายเป็นที่พูดถึงเป็นวงกว้างนะครับโดยเฉพาะในยุคสมัยที่อิชิอิเองก็ออกจากทีมชาติไทยในกรณีที่อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำฟุตบอลไม่สนุกนะครับแล้วตอกย้ำด้วยการเล่นของ บี จี ที่เจอกับสลังงอแล้วก็มีการเคาะบอลไปเคาะบอลมาในช่วงวินาทีสุดท้ายนะครับไม่กล้าบุกแบบเปิดหน้าแรกไม่มีการบอมเข้าใส่คู่ต่อสู้นะครับ ล่าสุดต้องขอบคุณข้อมูลจากมิสเตอร์ลูกหนัง เอ อี ซี นะ กับกรณีของอิชิอิที่กำลังกลายเป็นที่พูดถึงเพราะว่ามีตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจก็คือกุนซือชาวญี่ปุ่นรายนี้เนี่ย มักจะเป็นโค้ชที่มีแนวทางชัดเจนโดยเฉพาะการเปิดโอกาสให้นักเตะไทยลงเล่นถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อเกม โดยรายละเอียดนะครับนับตั้งแต่ที่อิชิเข้ามาทำทีม บี จี เกมแรกในเกมที่พบกับชลบุรี F C เนี่ยครับเปอร์เซ็นต์ในการใช้นักเตะไทยเฉลี่ยต่อเกมของอิชิไม่มีต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไล่ตั้งแต่เกมชลบุรี หกสิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เกมฟุตบอล สโมสรชิงแชมป์เอเชียครับ เอ เอฟ ซี Champions League ทู ในเกมเจอกับคาย่าเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกมเจอกับระยอง F C ในไทยลีกก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการใช้ผู้เล่นไทยส่งลงเล่นนะรวมตัวจริงตัวสำรองเนาะ เสมอราชบุรีนี่ก็ใช้ผู้เล่นไทย หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เกมแพ้โปฮังสตีเลอร์ในถ้วยเอเชียใช้นักเตะไทย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกมบุกไปแพ้เทมปิเนสโรเวอร์ในการแข่งขันฟุตบอลสโมสรชิงแชมป์เอเชียนะครับ เอ เอฟ ซี Champions League ทู ก็ใช้นักเตะไทยไปถึง หกสิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เกมเจอกับโคราชในไทยลีกก็ใช้นักเตะไทยไป หกสิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เกมเจอกับเทมปิเนสโรเวอร์นะครับก็ใช้นักเตะไทย หกสิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เกมเจอกับเมืองทองในไทยลีกก็ใช้นักเตะไทย หกสิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยังมีเกมเจอกับพลังการอีกนะครับใช้นักเตะไทย แปดสิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มีเกมเจอกับลำพูนวอริเออร์นะครับใช้นักเตะไทยไปถึง หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เกมลีกอีกหนึ่งเกมก็คือเกมที่เจอกับแบงคอกนะครับใช้นักเตะไทยไป หกสิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เกมเจอกับเมืองทอง ในฟุตบอลลีกครับนะครับใช้นักเตะไทย หกสิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เกมการแข่งขันกับอุทัยธานีในการแข่งขันไทยลีกก็ใช้นักเตะไทย ห้าสิบหกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เกมเจอกับเซบูในช้อปปี้คัพใช้นักเตะไทย หกสิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เกมเจอกับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับก็ใช้นักเตะไทย หกสิบแปดจุ จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ และล่าสุดที่บุกไปเสมอสลังงอนหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ใช้นักเตะไทยไปถึง หกสิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นนะครับทีมเดียวณปัจจุบันนี้นะครับที่ อี ที ใช้นักเตะไทยเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละเกมไปแล้วนะแม้ว่าผลลัพธ์อาจจะไม่ได้เป็นที่น่าประทับใจนะครับแต่ อี ที ก็ยังคงมีเส้นทางที่ชัดเจนเกี่ยวกับกรณีนี้ส่วนเรื่องผลลัพธ์ในการแข่งขันก็ว่ากันไปครับว่าความอดทนของแฟนบอล บี จี รวมไปถึงผู้บริหาร บี จี จะมีมากน้อยขนาดไหนแล้วก็มองเกี่ยวกับสถิติในการใช้นักเตะไทยแบบนี้อย่างไรนะครับสำหรับมุมผมนะตอนนี้ฟุตบอลไทยนะครับโดยเฉพาะในลีกสูงสุดหรือว่าอะไรก็ตามหาได้ยากมากที่ทีมไหนจะใช้ผู้เล่นไทยนะครับเกินหลักตัวเลข ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับก็มาดูนะครับนานาจิตตังเนาะชอบแนวใครก็จัดหนักจัดเต็มไปแล้วกันแต่สำหรับผมเนี่ย ผมก็ชอบได้เห็น ที่ได้ดูนักเตะไทยได้รับโอกาสนั่นเองครับและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ